บอกเลยว่าค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรทำถึงจริงๆพี่น้องคะเอาเวทีอยู่ค่ะ ล่าสุดนะคะที่ตลาดอู้ฟู่ขอนแก่นค่ะ อีหลาน้อยน้องอ๊ะอายสกุณาพรทำเอาคนดูหน้าเวทีนะคะ จ้องตาไม่กระพริบเลยพี่น้องคะเพราะว่าหน้าเวทีอ๊ะอายสกุณาพรคือเอาอยู่พี่น้อง โอ้โห ต้องยอมรับในความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพรจริงๆ พี่น้องคะค่ำคืนที่ผ่านมานะคะถ้าใครได้เข้าไปเบิงหรือว่า ใครที่ได้ไปดูหน้างานหรือคนที่เข้าไปซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา เสียงวิหกนกพงศกรค่ะได้นำผ้าองค์กรหลายๆ คนพี่น้องคะไปทำการแสดงอยู่ตลาดอูฟู งานนี้คนเยอะมากพี่น้องคะแล้วสิ่งที่ทำให้คนด้านหน้าเวทีอึ้งนั่นก็คือความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้อง เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจเป็นอะไรที่สวยงามมากสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ พี่น้องคะแล้วมีฉากมีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะของพ่อจ๋ากับน้องอ๊ะอายสกุณาพรออกมา ด้านหน้าเวที เป็นมุมน่ารักน่ารัก มือขึ้นนี่บอกเลยพี่น้องคะมีทั้งมุมห้ามีทั้งมุม สนุกนั่นแหละสรุปแล้วคือสนุกมากๆน้องแล้วสำหรับมือขึ้นที่ผ่านมาเป็นอะไรที่สนุกฮามากอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกร มีมุมหนึ่งพี่น้องคะที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรเพิ่นออกมาเว้าถึงพอเพิ่นเป็นงานของอลังการโชว์ แล้วพ่อจ๋าย่านุกับหลายๆ คนพี่น้องคะเพิ่นก็เป็นนางให้กำลังใจกับหมอลำอลังการโชว์เพิ่นเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วพี่น้องคะแต่มันแต่ก็เป็นคิวงานของอลังการโชว์ที่ขึ้นโชว์การแสดง แล้วบอสทั้งสามทั้งสี่คนเนี่ยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นบอสนุบอสนกนะคะ หรือกำนันแพรหลายๆ คนมันกับเป็นนางให้กำลังใจด้านหน้าเวที แล้วก็ relax ตามสไตล์บ้านๆพี่น้องคะเพราะว่าบอสนุบอสนกเพิ่นสบายสบายพี่น้องแม่นเพิ่นสิเฮ็ดหยังกะสร้างเพิ่นมีความพอดีของเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นก็เปิดเผยพร้อม บอสนุบอสนกเพิ่นเป็นคนชาวบ้านธรรมดา เพิ่นบอกตาใดพี่น้องคะสำหรับบอสนกพงศกร เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นคนธรรมดาที่ที่สามารถเดินตลาดนัดได้บ่คิดว่าตัวเองเก่งบ่คิดว่าตัวเองเด่นบ่คิดว่าตัวเองพิเศษกว่าคนอื่น การที่มาชมหมอลำมาดูหมอลำด้านหน้าเวที เพิ่นกระดิ่ง เพิ่นกระดื่มธรรมดาสนุกสนานม่วน enjoy เพราะว่านั่นคือการพักผ่อนของนางสั่นค่ะพี่น้องคะแล้วสำหรับเรื่องนี้ก็มีประเด็นดราม่าขึ้นมาอยู่เด้ พี่น้องมีคอมเมนต์ดราม่าขึ้นมาว่าเพิ่นอยู่เด้สำหรับบอสนุกกับบอสนกพี่น้องคะแต่เราไม่ไปพูดถึงหรอกยายสีเห็นคอมเมนต์อยู่ว่า คนที่ออกมาคอมเมนต์ก็ไม่น่าเลยพรละเพิ่นก็ขึ้นไปเยือน เวทีของอลังการโชว์เป็นธรรมดาเหมือนเป็น ไปเยือนพี่น้องคะไปเยือน เป็นความสนุกสนานเป็นครอบครัวเป็นความสนุกพี่น้อง แล้วก็บอสนุบอสนกเพิ่นกะ เป็นคนที่ enjoy เป็นคนที่แบบสบายๆอะพี่น้องไม่มีอะไรมากมายนะคะ แต่วันนี้ยายสิทธิ์ว่าบอกพี่น้องยายสิทธิ์บอกสู่ฟังถึงความน่ารักไหมยายสิทธิ์มักได้ล่ะพี่น้องแบบนี้เพิ่นบ่ได้ไปลี้กินเพิ่นบ่ได้ไปแอบกิน แล้วก็มาประกาศตัวว่าเจ้าของเก่งเจ้าของเด่นเจ้าของลืนผู้อื่น ฉันเป็นหัวหน้าวงนะเอ่อฉันไม่ดื่ม ฉันไม่ drink นะ ฉันไม่อะไรนะไม่เลยพี่น้องคะ On the Knock ของพ่อจ๋าพงศกร ประกาศตนแล้วว่านั่นคือเพลงของพ่อจ๋าอ๊ะอายสกุณาพรพูดแบบนั้นพี่น้องคะ แต่ด้วย หน้าที่หรืออีหยังก็ตามสร้างของเพิ่นเบิ่งโลดพี่น้องคะถ้าเพิ่นบ่มีความพอดีของเพิ่นเพิ่นสิเจริญรุ่งเรืองขนาดนั้นบ่นะคะ ดูบอสนกพงศกร เพิ่นเฮ็ดให้เห็นหลาย ๆ อย่างพี่น้องคะการกินการ drink การอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ยังมีความพอดีแล้วก็สามารถดูแลคน หลาย ๆ ร้อยชีวิตได้อะพี่น้องเพิ่นสุดยอดอยู่แล้วบ่ต้องออกมาโพสต์ว่าออกคอมเมนต์ว่ากับเพิ่นดอก ไม่ต้องมาทำให้เขาเสียหายหรอก ถ้าคุณไม่ชอบเขาคุณก็แค่ไม่ดูนะคะสำหรับยายสิทธิ์แล้วยายสิทธิ์เบิ่งเป็นความสนุก เห็นพ่อจ๋าเห็นย่าหนูออกออกมาในรูปแบบนั้นยายสิทธิ์ขำเด้ เบิ่งแล้วมีความสุขพร้อมที่ได้เห็นอิริยาบถที่บ่แม่นอ่าผู้บริหารของเพิ่นอิริยาบถแบบคนธรรมดาพี่น้องเออ ฟังหมอลำหน้าฮ้านดิ่งไปสนุกสนาน enjoy พี่น้อง นี่แหละพี่น้องคะสิ่งที่หลายๆคนนะคะ พูดถึงบอสนกบอสนุนะคะ พี่น้องคะแล้ววันนี้จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋า ที่ยายสิทธิ์ได้เห็น เป็นภาพที่น่ารักมากๆ พี่น้องคะวันนี้เข้าไปเห็นทางเพจของ The Geek นะคะ พี่น้องคะเป็นภาพที่พ่อจ๋าพงศกร โดน โดนเต็มเต็มๆพี่น้องคะโดนสกุณาพร ว่าแล้วก็เป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่เพิ่นหยอกพ่อเพิ่นนะพี่น้อง วันนี้ขออนุญาตไปทางเพจของ The Geek ด้วยนะคะ ที่สินำภาพน่ารักน่ารักของอีหลาน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ ออกมาตอนที่เพิ่นเล่นกับพ่อเพิ่นเป็นอะไรที่น่ารักมาก บอกเลย พี่น้อง สำหรับคนที่ชื่นชอบยายสิทธิ์ว่ามักแน่นอน พี่น้องมาเบิ่งภาพนี้ ขออนุญาตเพจ The Geek ด้วยนะคะ พี่น้องคะค่ะมาดูกันเลยค่ะ
มีสติด้วยจ้า
เออไปทั้งพี่ลูกไปทั้งพี่ไปว่าคักๆลูก
อย่ากินเยอะบอกแล้ว กินแล้วก็ไม่มีสติพูดมั่ว
ได้ยินไหมโคตรโรตีน่ะกินแล้ว
หนูไม่ได้ว่าอาจารย์นักดนตรี
เขาเล่นผิด
หนูว่าพ่อ
กดว่า
เขาไม่ได้ร้องผิดเลยนะเมื่อกี้เขาผิดนะลูก
ไม่หนูไม่ได้ว่าพ่อร้องเพลงผิด หนูแค่ว่าพ่อพูดไม่รู้เรื่อง
กดว่า
เยี่ยมมากเยี่ยมจับมือลูกจับมือ
ลูกบักหาเลย
เอาปกติด้าว่าจะฟ้องบัดนี้ โอ้ยอีหล่า
คะ
เออจังสีในแม่จังคือหัวหน้าเนาะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะลูกนะ นี่แหละหัวหน้าของแท้บัดนี้มาบอกกับผู้นี้เนี่ยนี่แหละผู้เขาสิได้เงินบัดนี้ครับ
เป็นจังสี่ตะไหนติลูก
แม่จ้ะ
ร้องเพลงผิดโทษนักดนตรีตลอดติ โทษนักดนตรีตลอดเลยบ่เวลาร้อง
แม่จ้ะ
แต่จะสั่งนะลูกเนาะ
จ้ะ สติเจ้าค่ะพระสติ มีสติด้วยจ้า
เออไปทั้งพี่ลูกไปทั้งพี่ไปว่าคักๆลูก
อย่ากินเยอะบอกแล้ว กินแล้วก็ไม่มีสติพูดมั่ว
ได้ยินไหมโคตรโรตีน่ะกินแล้ว
หนูไม่ได้ว่าอาจารย์นักดนตรี
เขาเล่นผิด
หนูว่าพ่อ
กดว่า
เขาไม่ได้ร้องผิดเลยนะเมื่อกี้เขาผิดนะลูก
ไม่หนูไม่ได้ว่าพ่อร้องเพลงผิด หนูแค่ว่าพ่อพูดไม่รู้เรื่อง
กดว่า
นี่แหละพี่น้องเบิ่งแล้วก็เป็นความน่ารักพี่น้องคะการละเล่นของพ่อลูกคู่นี้ไม่แปลกเลยที่แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะอยากเห็นเพราะว่าเห็นแล้วก็มีความสุขมีรอยยิ้มพี่น้องคะเพราะว่าทุกอย่างทางด้านหน้าเวทีอ๊ะอายสกุณาพรเด็กน้อยคนนี้สามารถเอาเวทีอยู่พี่น้องคะเป็นความอ่าพิเศษในตัวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่มีความเก่งความสามารถนะคะพี่น้องสำหรับเรื่องนี้ก็ยายสิทธิ์ได้นำความน่ารักของพ่อลูกนะคะนำมาให้พี่น้องได้เห็นถึงความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะที่สามารถเอาเวทีใหญ่ๆอยู่พี่น้องเด็กน้อยผู้เนี่ยบ่ธรรมดาอีหลีพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องยายสิทธิ์นำความน่ารักน่ารักโมเมนต์น่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋ามาให้พี่น้องได้เบิ่งถึงความน่ารักพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ